มาค่ะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแต่งหน้ากันค่ะ บ่ายโมงครึ่ง <laughs> อย่าให้หยุดสวยนะคะ อ่า เริ่มต้น พี่บอกได้เลยว่าพี่นะคะ ล้างหน้าด้วยว่านทิพย์ ว่านทิพย์คือนะคะ คือเป็นเจลล้างหน้านะคะ แล้วก็ พฤกษาทิพย์ตบเลยค่ะ เราเรียกน้ำน้ำตบก็ได้ หรือน้ำตบก็ได้นะคะ หนึ่งหยดพอค่ะ ในนี้นะคะ ผสมไปด้วยทองคำนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าเราก็จะ มั่งคั่งนะคะ มั่งคั่งมั่งมี อืม นะคะ ตบไปเลยนะคะ ทองคำ ทองก็ไหลมาเทมานะคะ ทองก็ เข้ามาหาตัวเราทุกวินาทีนะคะ พูดไปนะคะ สิ่งที่ดีๆมันก็จะวิ่งเข้าหาคุณนะคะ เงินทองไหลมาเทมา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบอะไรก็จับธุรกิจอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆสบายๆ พูดในสิ่งที่ดีๆนะคะ อ่ะ โอเค ตัวต่อไปนะคะ พี่จะทำขอเสริมตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแก้ฝ้านะคะ เป็นเซรั่มแก้ฝ้าซึ่งพี่มีฝ้าอยู่นะคะ ตรงโหนกแก้มกับตรงจมูกนะคะ อันนี้ขอเสริมนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของครูสิตานะ ของครูสิตาก็ มีน้ำเจลอะไรนะ เจลล้างหน้านะคะ มันเป็นน้ำนมนะคะ เป็นออยล์ก่อน แล้วก็พอโดนน้ำก็จะเป็นน้ำนมนะคะ ตัวนั้นสำหรับล้างหน้า แต่ไม่ได้เอามาดูนะ เพราะอยู่ในห้องน้ำอ่ะ พอเสร็จนะคะ พี่ก็จะตามด้วยน้ำแร่นะ น้ำแร่ตัวนี้นะคะ บอกได้เลย เป็นน้ำแร่ซึ่ง ตามตัวนี้เสร็จแล้วก็ตามด้วยตัวนี้เลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นฝ้าแบบพี่เนาะ ตามด้วยตัวนี้เลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ พี่จะบอกคุณว่าน้ำแร่มันดียังไง น้ำแร่เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเขาทำมาจากอะไรนะ อะไรคะ น้ำแร่จากเทือกเขาเอลครูสิตาก็ชอบหินมงคลมาก ก็เอาน้ำแร่ไปแช่ในหินมงคลเพื่อให้เราโปรแกรมจิตในสิ่งที่ดีๆ เพราะในหินมีพลังงาน ถูกไหม เราก็พูดไปเลย ใครรักกูหลงกู ใครเจอกูศรัทธาในตัวกูนะคะ เออ เงินทองไหลมาเทมา ฉันหยิบจับอะไรก็มั่งคั่งมั่งมี ในนี้ใส่น้ำนมผึ้งเข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะเสริมอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็น Good Night My Cream Good Night My Cream ดียังไง Good Night My Cream ดีสำหรับช่วยให้หน้ายกกระชับ หน้าอะไรคะฉ่ำวาวนะคะ เพราะเขาใส่โลกุหลาบบังเรียไปด้วย ตัวนี้ Good Night จริงๆทากลางคืนใช่ไหม แต่ของคุณศิลาสามารถทากลางวันได้ด้วย แต่ คนที่หน้ามันมากถึงมากที่สุดนะคะ แบบทำยังไงก็มันนะคะ คุณอย่าใช้กลางวันนะคะ คุณใช้ได้เฉพาะกลางคืนนะคะ แต่ใครที่หน้าแห้งจัดแบบเป็นขุยเลยนะคะ คุณต้องรีบใช้นะคะ ใช้กลางวันกลางคืนด้วย แค่แต้มแค่ห้าจุดพอนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว พี่เป็นคนที่หน้าไม่แห้ง หน้าไม่มัน เป็นหน้าแบบปกติ เพราะฉะนั้นใช้ได้นะคะ ลองแล้วน่าจะฉ่ำวาวมาก เพราะฉะนั้นพี่ว่าคนที่มีปัญหาเรื่องหน้ามันอาจจะน้อยนะคะ แต่หน้าแห้งกับหน้าปกติจะเยอะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้ได้นะคะ ตอนกลางวัน ใช้ได้เลยนะคะ หอมมาก กู๊ดไนท์ ซองหนึ่งน่าจะร้อยกว่าบาทนะคะ ใช้ได้นานอยู่นะคะ ลืมได้เลย ลืมไปเลยว่างั้นนะคะ ใครที่สนใจสินค้าของครูสิตานะคะ ไม่ว่าตัวไหนที่หยิบจับขึ้นมาคุณสามารถคลิกเข้าไปใต้วิดีโอนี้นะคะ ไปสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ ผ่านบริษัทได้เลย ไม่ต้องมาผ่านพี่นะคะ จะได้ไม่ต้องว่าพี่หนูจะได้ของไหม พี่จะโกงหนูไหม พี่จะนู่นนี่นั่นไม่ต้องกลัว เพราะเป็นลิงก์ของบริษัทคุณไปสั่งตรงบริษัทเลยผ่านแอดมินไปเลยอ่ะตัวต่อไปนะคะ พี่ก็จะฉีดหน้าด้วยตัวนี้นะคะ ที่พี่บอกไปว่าสรรพคุณมันดียังไง น้ำแร่นะคะ มันสามารถฉีดก่อนแต่งหน้าและหลังแต่งหน้าเอาวิธีไหนก็ได้นะคะ แต่พี่ชอบเป็นก่อนแต่งหน้า เพราะพี่มีความรู้สึกว่าทำให้หน้าเรายกกระชับนะคะ ฉีดแล้วห้ามลืมตานะ อืม แบบนี้เสร็จแล้วก็โปรแกรมจิตนะคะ เงินทองไหลมาเทมาลูกค้าเข้าร้านเยอะๆนะคะใครรักใครเจอกูหลงกูรักกูสามีรักสามีหลงลูกไม่ดื้อเลยลูกให้เงินเดือนอ่าเงินเงินอยู่ที่ไหนก็วิ่งมาหาฉันเพราะฉันเป็นแม่เหล็กดูดเงินนะคะอืมเงินหลักฉันเงินในบัญชีฉันเพิ่มพูนทวีคูณขึ้นทุกวินาทีนะหยิบจับอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆสบายๆหยิบจับธุรกิจอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆสบายๆนะคะอืม ฉันเป็นแม่เหล็กดูดเงินดูดมาทุกสกุลดูดมาทุกที่ทุกทางเงินรักฉันฉันก็รักเงิน พูดอะไรก็ได้นะคะที่คุณคิดว่าเฮ้ยคุณปรารถนานะคะเออพ่อแม่รักพ่อแม่รักพ่อแม่เอ็นดูเราผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็เออเอ็นดูเรานะคะสนับสนุนเรานะคะ พูดไปนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเขาจะอยากจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราปรารถนามันคืออะไรนะคะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ อ่ะโอเคบอกหลายครั้งแล้วนะคะว่าทำสเปรย์เสร็จคุณอย่าลืมตานะเช็ดให้แห้งก่อนนะแล้วค่อยลืมตาพอเข้าตาแล้วมันแสบมากโอเคนะ <laughs> โอเคนะอ่ะตัวต่อไปก็จะเป็นแป้งนะคะแป้งของครูสิตามันไม่ใช่แป้งธรรมดามันคือแป้งมหัศจรรย์นะคะเรียกว่าแป้งฉ่ำโบะเพราะว่าในเนี้ยครูสิตาใส่หินมงคลเข้าไปอีกเห็นไหมทุกสิ่ง everything jingle bell ครูจะโปรแกรมจิตให้เรานะคะมั่งคั่งร่ำรวยไปกับครูตลอดนะคะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณนะในนี้มีหินมงคลนะคะนะคะมีหินมงคลซึ่งคุณสามารถโปรแกรมจิตได้เลย แล้วครูก็ใส่รกกุหลาบบังกะเลียไปด้วยเพื่อให้หน้าคุณชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะคะในแป้งนะคะมี อะไรอะค่า พี เอฟ นะก็คือ เขาเรียกฮะครีมกันแดดอยู่ด้วยนะค่า พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องใช้ครีมกันแดดไม่ต้องใช้ บี บี ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์คุณไม่ต้องใช้อะไรเลยคุณใช้ตัวนี้คือจบเลย หนึ่ง เขาเรียกอะ หนึ่งในห้าเหรอ <laughs> เออปกติ two in one ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ five in one นะคะทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell ในนี้หมดเลยแต่ตอนนี้พี่ใช้แบบเติมอยู่นะคะเพราะว่าในนั้นหมดแล้วนะคะ สามารถเติมได้เป็นซองได้เลยนะ แต่ว่าพี่เป็นชอบแบบเนี้ย เอาทีละนิด เอาทีละนิด แล้วมันแลดูแลดูดี มันแลดูสดใหม่นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ใครเห็นกูรักกู ใครเห็นกูหลงกู ใครเห็นกูศรัทธาในตัวกูนะคะ พูดไปนะคะ เงินทองไหลมาเทมา เงินเข้ามาแล้วเข้ามาอีก เข้ามาทุกวินาทีนะคะ ทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันเงินก็เข้านะคะ เงินในบัญชีของฉันเพิ่มพูนทวีคูณขึ้นทุกทุกทุกวินาทีนะคะ หยิบจับอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆสบายๆนะคะ ให้พรตัวเองเป็นไรล่ะนะคะ อยู่ในห้องก็ห้องเรานะคะ อยู่ที่โต๊ะทำแป้งก็โต๊ะเรานะคะ ใครเขาจะได้ยินกับเราอะ ถูกไหม เราก็โปรแกรมจิตของเราไปนะคะ สามีรักสามีหลงนะคะ อ่า นะคะ ต่อไปค่ะ ทำธุรกิจอะไรก็รุ่งเรืองเฟื่องฟู ไม่ว่าฉันจะก้าวขาไปที่ไหน ที่นั่นก็เฟื่องฟู รุ่งเรือง มั่งคั่งนะคะ เหลือกินเหลือใช้ เหลือใช้เหลือกินนะคะ เออ เงินทอง เพชร เงิน ทุกสกุลต่าง ถาถมเข้ามาหาฉันทุกวินาที ฉันเป็นแม่เหล็กดูดเงินนะคะ สามีรัก สามีหลง หลงหนักมาก เปย์หนักมาก <laughs> นะคะ เออ พูดไปค่ะ ใครเปิดร้านก็พูดไปเลยค่ะ โอ้โห ลูกค้าเข้ามาเต็มเลย ไม่มีที่นั่งเลยนะคะ ต้องยืนรอนะคะ เพราะตอนนี้โควิดใช่ไหม อืม อ่า ทุกคนก็เกลี่ยให้ให้เนียนกริบเลยนะคะ ให้เนียนเหมือนที่คุณเห็น เพราะว่าพี่เป็นคนสายตายาวนะคะ พี่จะมองไม่เห็นนะคะ ตอนนี้คือใช้แบบความรู้สึก ใช้ความรู้สึกเอาว่ามันมันเกลี่ยมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสายตาดีอยู่คุณก็มองเอาที่สบายใจนะ อ่ะ วะ กิ้งกิ้งกิ้ง <laughs> โอเคไหม เออ เห็นไหม ชีวิตมีความสุขจะตาย วันนั้นพี่ไป ร้าน ร้านของชำเนาะ เขาก็ทักว่า ไม่เคยเห็นพี่นานเลย พี่ไม่ออกมาเหรอ บอกออก แต่ออกมาแป๊บเดียว วันนี้มาซื้อของเนาะ พี่ไม่ไม่ซีเรียสโควิดเลยเหรอ ไม่ซีเรียส ทำไมอ่ะ เอาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พระก็สอนอยู่เนาะ เออ ร่าเริงไว้ ว่างๆก็ลง YouTube นะคะ ลงอะไรตลกๆ อะไรขำๆลงไปนะคะ เพื่อชีวิตและดูสดชื่นแจ่มใสนะคะ เออ แล้วก็ทำร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เบิกบานนอนให้เต็มอิ่ม กินให้ได้ นอนให้หลับ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เขาบอกเออดีไว้คิดดีนะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเครียด จงจำไว้ว่า อย่าเครียดพระก็จะออกมาพูด เอ่อ วันนั้นก็เห็นหลวงพ่อหรืออะไร ออกมาพูดนะคะ ถือศีลนะคะ นั่งสมาธินะคะ คิดดีทำดีนะคะ ก็ช่วยได้นะคะ เครียดแล้วเป็นไงอ่ะเครียดแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> ถูกไหมเออ คิดในทางบวกว่าเขามาเพราะเขาอยากมาสอนให้ผู้คนอ่ะรู้จักรักกันสอนให้ให้ทุกคนรู้จักแบ่งปันกันทำให้ชีวิตนี้เปลี่ยนไปไม่ใช่จำเจทำอย่างนั้นอยู่ตอนนี้เปลี่ยนทั้งโลกเลยเปลี่ยนทุกอาชีพ <laughs> เออ อ่ะ โอเคไหม มองไม่เห็นบอกตามตรงนะขอใส่แว่น บอกตามตรงนะคะไม่ไม่ไก่กานะคะ อ่า โอเคนะคะพอไปวัดไปวาได้แล้วนะคะเพราะว่าอายุห้าสิบห้านะคะอายุห้าสิบห้าสวยขนาดนี้ก็เลิศแล้วนะคะ <laughs> เห็นไหมคะเออยิ้มหัวเราะทั้งวันนะคะสามีบอกไม่เครียดหรอไม่เครียดนะคะไม่เครียดนะคะ ไม่เครียดจริงๆนะคะอ่ะแล้วตามด้วย blush on blush on ที่บอกแล้วนะคะพี่ใช้ของ four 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 you two นะคะอ่ะโฆษณาให้เขาเสร็จเรียบร้อยนะคะ four you two อ่ะคุณต้องจ้องนะคะช่วงที่เขาโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะไปซื้อไว้เลยนะคะมีกี่สีโกยไว้นะคะ ตอนนี้พี่ก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้มีโปรโมชั่นหรือเปล่านะคะไม่ได้ออกไปเลย อ่ะตัวต่อไปก็จะเป็นที่เขียนคิ้วนะคะบอกได้เลยใครที่แต่งหน้าไม่เป็นคุณดูคลิปพี่แล้วจะคุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีเพื่อนเว้ยฉันมีเพื่อนที่แต่งหน้าไม่เป็นเหมือนกูเลย <laughs> แล้วคุณก็ตั้งจิตนะคะเอาจิตนำกาย พูดตลอดเวลาคิดตลอดเวลากูแต่งกูสวยกูแต่งโคตรเลิศกูแต่งโคตรเฮงเลยว่ะเฮ้ยกูแต่งแล้วมาดูดีว่ะเออนะคะจิตมันจะนำกายคุณนะคะเชื่อไม่เชื่อลองดูนะคะ คิดอย่างเดียวสวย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  <laughs> เขียนคิ้วก็บอกไปเลยค่ะดินสอเขียนคิ้วแม่เก่งมากเลยนะลูกนะเขียนยังไงก็สวยเขียนยังไงก็ปังเขียนยังไงเงินก็เข้าเขียนยังไงก็โหเฮงดีเขียนยังไงก็เฮงเขียนยังไงก็รวยเขียนยังไงก็ปังนะคะท่องไว้ท่องไว้ท่องไว้รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะเออ สวยค่ะสวยยังไงก็สวย นะคะ เห็นไหม <laughs> นะคะเห็นไหมเออสวยค่ะลูกเออลูกแม่เก่งดินสอที่เขียนคิ้วของแม่แข้งนี้เก่งมากนะคะเขียนยังไงก็สวยเขียนยังไงก็เฮงเขียนยังไงก็ปังเขียนยังไงก็เฮงเขียนยังไงก็ปังเขียนยังไงก็รวยเขียนยังไงก็สวยเขียนยังไงก็สวยเลิศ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 นะคะโปรแกรมจิตไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวบ้านเรานะคะกระจกก็กระจกเรามือถือก็มือถือเรานะคะ อืมไม่ต้องกลัว I don't care โอเคไหม ฮะโอเคไหมเออแล้วก็เราก็จะมาเอาดินสอ ไม่ใช่ดินสอเอาแปรงนะคะมาเกลี่ยให้แต่ละเส้นมันเข้ารูปเข้าร่างเข้ารูปเข้าร่างเข้ารอยนะคะ อ่า อ้าวผมนะคะผม ผมเขาอยากจะมีส่วนร่วมในการแต่งหน้านะคะ พี่เป็นคนที่มีขนคิ้วน้อยมากนะคะ หางไม่มีเลยนะคะ ก็เสริมเอานะคะ ขีดเอาเขียนเอานะคะ เขียนยังไงก็สวย เขียนยังไงก็รวย เขียนยังไงก็เฮงนะคะ ปังปังปัง เห็นไหมโปรแกรมจิตไปเลยค่ะ ปังในอะไรคะ ปังในธุรกิจ ปังในเงิน ปังปังในทอง ปังในทรัพย์สมบัติ ปังอะไรก็ได้ค่ะ หยิบอะไรก็ปัง หยิบอะไรก็เฮงนะคะ หยิบจับธุรกิจอะไรก็ปัง หยิบจับธุรกิจอะไรก็เฮง พูดไปนะคะ เดี๋ยวก็มานะคะ เดี๋ยวก็มา พูดอย่างมีความสุข อย่าไปพูดแบบ เดี๋ยวก็ปัง เดี๋ยวก็เฮงนะคะ ไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวก็ปัง เดี๋ยวก็เฮง พูดแบบชิวๆนะคะ เออ <laughs> นะคะ อันนี้ครูสิตาสอนนะ เออ อ่ะ ตัวต่อไป อันนี้เป็นลิปสติกของครูสิตานะคะ มีทั้งหมด สิบสอง สี คุณสามารถเลือกสีตามใจชอบ หรือว่าตี เอ่อ หรือความหมายของสีของแต่ละตัวได้เลย แต่พี่ไม่ได้เน้นนะคะ เพราะพี่ถือว่า ปากวาจา ปากวาจาประกาศสิทธิ์ทุกแข้งนะคะ เพราะฉะนั้นเอาสีที่เราสวยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะได้ double สีสวยถูกใจ และแถมได้ปากวาจาประกาศสิทธิ์ด้วยนะคะ อ่ะ โอเคไหม อืม อ้าว เอาที่สบายใจนะคะ พี่ชอบสีชมพูนะคะ ก็เลยเขาเลยเอาสีนี้มาทานะคะ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แต่งหน้าอยู่บ้านนะคะ ชิวๆ อืม ขอบปากสวยมาก ดูดิ ช่างแต่งหน้าบอกขอบปากสวยมาก ก็เลยมานั่งดู เออจริงว่ะ ขอบปากสวยมากนะ เห็นไหมบางคนมีดีแต่ไม่รู้นะคะ ตัวเองอาจจะเป็นคนจมูกโด่งมาก อาจจะเป็นคนที่ขนคิ้วสวยมาก บางคนเป็นตาสวยมากนะคะ เออไม่รู้นะคะ นี่แล้วโควิดมาทำให้เราได้นั่งดูตัวเองนะคะ ว่าเฮ้ย ปากกูสวยจริงว่ะ <laughs> ช่างแต่งหน้าทุกคนเลยนะคะ ที่แต่งหน้าพี่จะต้องพูดชมปากทุกคนเลยว่าพี่ปากสวยเนาะ ก็เลยเชื่อแล้วนะคะ ว่าเออ ปากตัวเองสวย คือเขียนได้รูปอ่ะ เห็นไหม แล้วมีหลายคนนะคะชมว่ายิ้มสวย พี่เป็นคนหนึ่งที่สมัยเด็กๆพี่จำได้ว่าพี่ไม่ยิ้มเลย เพราะด้วยเหตุผลอะไรอย่างมากในชีวิตนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะยิ้มให้ใครเลย หมันหน้า <laughs> มันคิดว่านะคะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ค่ะ ยิ้ม ยิ้มสู้โควิดค่ะ ยิ้ม แล้วมีความรู้สึกว่าทุกคนยิ่งชมว่าเฮ้ยปากสวย ยิ้มสวย ฟันก็สวยนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเออเวลาเรายิ้มทุกคนมีความสุขเนาะ เพราะฉะนั้น ก็เลยอยากชอบยิ้ม แล้วเวลาถ่ายรูปลง Facebook ก็ชอบยิ้มหามุมกล้องที่สวยๆ เอ่อ ใครเห็นนะคะ ก็จะชมว่าเฮ้ยยิ้มสวยจัง มีรักยิ้มด้วย อาจ้ามีแม่ยิ้ม มีรักยิ้มด้วย ก็ยังไม่รู้ตัวเองมีรักยิ้ม จนถึงว่า อ๋อ เฮ้ย ฉันมีรักยิ้มจริง แต่ไม่ใช่นะคะ พี่มีความรู้สึกว่า เอ่อ อะไรฮะ อายุเริ่มเยอะ เพราะฉะนั้นหน้ามันอาจจะคล้อยลงมานิดนึง แต่ทำให้แก้มบุ๋ม พอแก้มบุ๋มปุ๊บ ถ่ายรูปมาปุ๊บ มีนักยิ้ม แม่เจ้า สวยไปอีกมึง <laughs> นะคะ แต่ส่วนมากคนที่จะชม ส่วนมากจะเป็นคนที่ อ่า ประมาณ หกสิบ อัพ หรือไม่ก็เป็นเด็กเลย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ เออ เขาก็จะเรียกคุณแม่ <laughs> โอเคไหม อ่า โอเค เพราะฉะนั้นเราไม่เลือกนะคะ เราเลือก เอฟ ซี เราที่ เอ่อ อะไรนะ จิตใจดีนะ มาเป็น เอฟ ซี เรา เพราะฉะนั้นใครอายุเท่าไหร่พี่ไม่ได้ซีเรียส ทุกคนก็จะเรียกคุณแม่นะคะ บอกตามตรงว่าเป็นคนที่ชอบประเภทสองมากนะคะ ประเภทสองมักชอบมาก ไม่รู้เป็นไรถูกจริตมากเลย ถ้าเกิดยิ่งเป็นตุ๊ดแต๋วเข้ามานี่จะต้องเรียกคุณแม่นะ <laughs> เพราะอะไรไม่รู้นะคะ เมื่อชาติก่อนอาจจะเคยเป็นตุ๊ดเป็นแถวมานะคะ แต่พี่ชอบนะคะ เพราะว่าพวกนี้เก่งมาก แล้วก็มีความที่เขาเรียกคะ มีเอกลักษณ์ในตัวเอง แล้วก็ จริงจัง จริงใจนะคะ มี มีเพื่อนหลายคนที่เป็น เป็นแบบนี้นะคะ เข้ามาเยอะๆนะ ชอบ <laughs> เออ รู้สึกชีวิตมีสีสันนะคะ เพราะทุกคนเก่งแล้วก็กล้าในสิ่งที่ดีนะ เออ ในกะ ในสิ่งที่ดี ยังไม่เคยเจอตุ๊ดแต๋วที่แบบไม่ดีนะ ส่วนมากจะเจอที่ดีๆนะคะ เออ โอเคนะ วันนี้แต่งหน้าสไตล์ปาริศราจบแค่นี้นะคะ วันนี้เสริมให้คุณอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Good Night ถ้าเกิดใครสนใจสินค้าทุกตัวที่พี่แนะนำไป คุณสามารถทัก ไอ ดี ไลน์ มาได้ หรือว่ามาคุยกันได้ว่าพี่คะหนูสนใจตัวนี้ตัวนี้หนูต้องสั่งยังไงคะ แต่พี่จะแปะลิงก์ไว้ให้คุณอยู่แล้วนะคะ ใต้วิดีโอวันนี้เป็นลิงก์ของบริษัทคุณสามารถคลิกเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกนะคะ กับบริษัทแล้วก็สั่งสินค้าผ่านโดยตรงบริษัทได้เลย เพราะยุค ไอ จี มันมาแรง เพราะฉะนั้นไม่มีใครหลีกเลี่ยงการสั่งสินค้าผ่านออนไลน์ได้แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าใครก็ตาม คุณจะต้องมาทำงานในออนไลน์นะคะ อันนี้การันตีเลย ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เพราะ สังเกตดูทุกสิ่ง everything Jingle Bell เขาขนขวายหาวิธีที่จะทำสื่อโฆษณาผ่านออนไลน์หมดเลยนะคะ ใครที่เก่งนะคะ คุณต้องรีบทำเนาะ ว่าจะได้มีรายได้จากออนไลน์อย่างไง อาจจะเป็นคนทำ เอ่อ อะไรฮะ โฆษณาแบบไหนที่ให้ดึงดูดลูกค้าเข้ามาเยอะ คุณก็เอาความรู้ความสามารถของคุณออกมาทำ อย่านั่งเฉยๆเนาะ เพราะว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ เออ รัฐบาลช่วยเท่าไหร่ก็เขา